พูดถึงเรื่องของการกู้เงิน พูดถึงเรื่องของสินเชื่อการเป็นหนี้แล้วนะครับ มีอีกหนึ่งโครงการของทางรัฐบาลนะครับ ที่อันนี้เอาละด้านหนึ่งอาจจะเป็นโอกาส แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินเอาไว้ด้วย กับโครงโครงการที่มีชื่อว่ากองทุนตั้งตัวครับ วันพุธหน้าแล้วครับ สิบสอง ธันวาคม รัฐบาลจะมีการเปิดตัวกองทุนตั้งตัวขึ้นมา
ค่ะ
โดยเป็นหน่วยงานของทางกระทรวงการคลังนะครับ โครงการนี้จะเปิดโอกาสให้กับน้องๆนักศึกษาเนี่ยมากู้เงินไปทำธุรกิจของตัวเอง โดยวงเงินสูงสุดกู้ได้อยู่ที่ สาม ล้านบาทต่อราย แต่ว่าต้องเป็นกลุ่มนักศึกษาที่จบมาจากสถาบันอุดมศึกษา อาชีวศึกษา สำเร็จการศึกษามาแล้วไม่เกิน ห้า ปีการศึกษานะครับ หรือบางคนอาจจะกำลังศึกษาอยู่ก็ได้ และสถาบันการศึกษาที่เรียนอยู่เนี่ยก็ต้องสนับสนุนการบ่มเพาะวิสาหกิจ หรือให้การช่วยเหลือด้านการเงิน ให้มีแหล่งเงินทุนใช้ในการประกอบอาชีพอิสระได้ โดยมีระยะเวลาของกองทุนเบื้องต้นจะอยู่ที่ สี่ ปีครับ วงเงินรวมทั้งหมดของกองทุนจะอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาท กลุ่มอาชีพที่จะสามารถขอกู้ไปทำธุรกิจได้นะครับ ก็มีระบุเอาไว้ด้วย อย่างเช่น ต้องไปลงทุนด้าน ไอ ที ด้านการเกษตร อุตสาหกรรมต่างๆ นวัตกรรมต่างๆ โดยไม่จำกัดจำนวนรายในการขอสินเชื่อ แต่ว่าต้องได้รับการรับรองจากสถาบันการศึกษาที่เรียนอยู่ โดยกระทรวงการคลังจะมีการตั้งสำนักงานกองทุนตั้งตัวขึ้นมาเป็นการถาวร เพราะฉะนั้นขั้นตอนนับจากนี้ไป พอมีการตั้งสำนักงานเสร็จก็คงต้องมีการเข้าอบรมกันหน่อยสำหรับน้องๆที่สนใจ อยากจะเป็นผู้ประกอบการ อยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง แล้วไม่อยากจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะ แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย ก็ต้องเตรียมศึกษาหาความรู้เอาไว้หน่อย เพราะว่าการเป็นผู้ประกอบการไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครหลายๆคนคิดเอาไว้นะ
ค่ะ